ล้มแล้วลุกใหม่ได้เสมอ ในชีวิตของเราทุกคน ย่อมเคยเจอกับความผิดหวัง ความล้มเหลวไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยหรือเรื่องใหญ่โต บางครั้งอาจจะรู้สึกท้อแท้สิ้นหวัง จนไม่อยากจะทำอะไรต่อ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุด คือการที่เราต้องไม่ยอมแพ้ต่อโชคชะตา จงจำไว้เสมอว่า ทุกความล้มเหลวคือเรียน ทุกความผิดพลาดคือประสบการณ์ที่จะช่วยให้เราเติบโตและแข็งแกร่งขึ้น อย่ากลัวที่จะล้ม แปลม เพราะการล้มคือส่วนหนึ่งของการเรียนรู้และการพัฒนาตัวเอง มองย้อนกลับไปในชีวิตของคุณ ลองนึกถึงช่วงเวลาที่คุณเคยล้มเหลว คุณรู้สึกอย่างไร คุณได้เรียนรู้อะไรจากเหตุการณ์นั้น คุณได้ใช้บทเรียนนั้น เพื่อพัฒนาตัวเอง อย่างไร การทบทวนอดีตจะช่วยให้คุณเข้าใจตัวเองมากขึ้น และเตรียมพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับความท้าทายในอนาคต การลุกขึ้นใหม่หลังจากล้มลง ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องใช้ความกล้าหาญความอดทน และความมุ่งมั่น แปลม แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่เป็นไปไม่ได้ หากคุณมีความตั้งใจจริง คุณสามารถทำได้ เริ่มต้นจากการยอมรับความจริงว่าคุณได้ล้มเหลว และเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น จากนั้น ตั้งเป้าหมายใหม่ที่ท้าทายแต่สามารถบรรลุได้ และมุ่งมั่นที่จะทำตามเป้าหมายนั้น อย่าท้อแท้กับอุปสรรคที่อาจจะเกิดขึ้นระหว่างทาง จงมองว่ามันเป็นเพียงบททดสอบที่จะทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น จงมองหาแรงบันดาลใจจากคนรอบข้าง จากหนังสือจากภาพยนตร์ หรือจากแหล่งอื่น ๆ ที่จะช่วยเติมพลังใจให้คุณ อย่าลืมที่จะดูแลสุขภาพกายและสุขภาพใจให้แข็งแรง เพราะสุขภาพที่ดีจะเป็นพื้นฐานสำคัญในการก้าวไปสู่ความสำเร็จ การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเป็นสิ่งสำคัญในการก้าวไปข้างหน้า เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ อยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นทักษะความรู้ หรือประสบการณ์การเรียนรู้จะช่วยเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างขึ้น และทำให้คุณมีความคิดสร้างสรรค์มากขึ้นนอกจากนี้ การสร้างเครือข่ายกับผู้คนที่มีความรู้ ความสามารถก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะพวกเขาจะเป็นแหล่งข้อมูลและแรงบันดาลใจที่ดี อย่ากลัวที่จะออกจาก comfort zone ของคุณลองทำสิ่งใหม่ ๆ ที่คุณไม่เคยทำมาก่อน การออกจาก Comfort Zone จะช่วยให้คุณเติบโตและพัฒนาตัวเอง อย่างก้าวกระโดด และที่สำคัญที่สุด จงเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง ว่าคุณสามารถทำทุกสิ่งที่คุณตั้งใจได้ จำไว้ว่าชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่จุดหมายปลายทาง จงสนุกกับทุกช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดีหรือร้าย ทุกประสบการณ์จะช่วยให้คุณเติบโตและแข็งแกร่งขึ้นอย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เพราะทุกคนมีเส้นทางชีวิตที่เป็นของตัวเองจงมุ่ง มุ่งเน้นไปที่การพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นในทุกๆวัน และจงภูมิใจในทุกความสำเร็จ ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตามสุดท้ายนี้ จงใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย สร้างคุณค่าให้กับตัวเองและผู้อื่น และแบ่งปันความสุขให้กับคนรอบข้างเมื่อคุณทำเช่นนั้น คุณจะพบว่าชีวิตมีความหมายและมีคุณค่ามากยิ่งขึ้น